สวัสดีชาว RC ทุกท่านเช่นเคยครับผม วันนี้จะมาต่อจาก EP 1 นะครับ ก็จะเป็น EP 2 ฝึกบิน ขั้นพื้นฐานขั้นต่อไป วันนี้อยู่คนเดียวกลางไร่นะครับ ไม่มีใครไม่ต้องใส่แมส <laughs> อยู่คนเดียวครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยพอดี งานหยุด ก็เดี๋ยวมาทำคลิป ฝึกบินกันต่อเลยครับเป็น EP ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นกระบวนท่าต่อไปต่อจากคลิปที่ 1 เมื่อ คลิปที่แล้วที่ได้ทำไป ใครยังไม่ได้ดู คลิปที่ 1 ก็ กด เข้าไปดูได้นะครับ คลิปที่ 1 ไม่งั้นก็จะมีลิงก์วางอยู่ด้านล่างครับ เป็นคลิปที่ 1 นะครับ คลิปฝึกบินเป็น EP ที่ 1 อันนี้ก็จะเป็นตั้งไว้เป็น EP ที่ 2 ส่วนเราจะไปบิน ฝึกบินท่าไหนนั้นก็ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับ ไปชมคลิปกันครับผม มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ EP ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการย้ายจุดก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ถนัดก็ เหมือนเดิมครับ หันหางเข้าหาตัวครับ เหมือน เบื้องต้นเลยเหมือน EP ที่ 1 เลย หันหางเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ย้ายจุดฮอ เดินไปข้างหน้าครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง ถอยหลังมาครับ แต่อย่าใกล้ตัวนะครับ เล่นไกลๆตัว เดินหน้า เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมา ผมบินสูงไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็น ก็เลย ต่ำๆหน่อย เดินหน้าไปครับ ถอยหลังมา โอเค พอเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเอียงตัวไปทางด้านซ้ายกับด้านขวา คือย้ายจุดไปทางด้านซ้าย ด้านซ้ายแล้วก็มาด้านขวา ด้านซ้าย แล้วก็มาด้านขวา แล้วก็มาด้านซ้าย แล้วก็มาด้านขวา โอเคนะครับทำสองสิ่งนี้ให้ได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ เอียงไปทางซ้ายเอียงไปทางขวา ขั้นตอนต่อไปครับถ้า สองสิ่งนี้ได้แล้ว คือเดินไปข้างหน้ากับถอยหลังแล้วก็โยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวา คราวนี้เป็นการเอียงข้างบ้างครับ เอียงด้านข้าง เดินหน้า เหมือนเดิม ถอยหลัง เหมือนเดิม เดินหน้า เหมือนเดิม แต่จะยากมันจะยากกว่าตอนเราฮอปอยู่นิ่งๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าฮอปนิ่งๆได้แล้วแล้วก็ มาฝึกท่านี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เดินหน้าถอยหลังเป็นแนวข้างได้แล้วตอนนี้ก็ ไปทางขวาครับ ก็คือไปข้างหน้าเรานั่นแหละ แต่ใช้ด้านข้างของเครื่องบินเป็นตัวเดินทาง ตอนนี้ก็เข้า เดินเข้าหาตัวครับโดยใช้ด้านข้าง ดึงเข้าดึงออกนะครับ ประมาณนี้ เล่นไกลๆตัวนะครับฝึกไกลๆตัว แต่ถ้าให้ดีก็ฝึกในซิมก่อนครับ จะได้รู้อาการ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ เป็นด้านขวาครับ เหมือนกันครับ ดึงเข้าดึงออกเหมือนกันแต่ด้านขวานี่ผมไม่ค่อยถนัด ก็เพิ่งจะมาฝึกนี่แหละครับ เพิ่งจะมาฝึกเหมือนกัน <laughs> เหมือนเป็นมือใหม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ nose in ครับเหมือนอันที่หนึ่งเลยแต่ว่า อันนี้จะยากกว่าอันที่หนึ่งนิดนึง ก็เดินหน้ามาเหมือนกัน เดินหน้าเข้าหาตัว แล้วก็ถอยหลังออกไป ก็เดินหน้าหาตัว แล้วก็ถอยหลังออกไป ยากนะครับท่านี้ยาก ก็เอา ขั้นตอนที่1หรือ EP ที่1ให้แม่นๆคล่องๆแล้วค่อยมาเล่นท่านี้ อันตราย เห็นผมมาใกล้ๆนี่อันตรายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ด้านไหนต่อเอ่ย เอ๊ะจริงๆมันต้องมีโยกซ้ายโยกขวาด้วยนะครับ ก็คือ nose in เดินทางซ้ายขวาเหมือนกันเมื่อกี้เลยประมาณนี้ครับ โยกไปทางซ้ายโยกมาทางขวา เมื่อกี้มันมีเดินหน้าถอยหลังแล้วตอนนี้ก็ต้องมีโยกซ้ายโยกขวาด้วย ก่อนที่จะเล่น 3D นะครับ ต้องมีท่านี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ ฝึกกันแค่นี้ก่อนครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอให้ฝึกEP ที่1ตาม EP ที่1ให้คล่องให้แม่นยำซะก่อน โดยเฉพาะท่า nose in ของ EP ที่1นะครับ เอาให้แม่นๆ ก็ลองทำตามกันดูครับสำหรับคลิปนี้ EP ที่2ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ครับ ดูให้เข้าใจแล้วก็ลองทำตาม ย้ำหน่อยนะครับ nose in เป็นอะไรที่มันยากมาก ก็อยากให้เอาแบบ normal ให้มันแม่นๆก่อน เพราะว่า อันตรายอยู่นะครับเฮลิคอปเตอร์ พยายามเล่นไกลๆตัวไว้ อย่าเล่นใกล้ตัว โอเคครับ